มีออกแน่ๆแล้วสองรู
สองรัว ปะไปก่อนตังค์ไม่พอ เส้นมัน ถึงพันไหมเนี่ย นี่ก็ไปเปลี่ยนที่ อะไรนะที่กาญจนบุรีมาเนี่ยเส้นเนี้ย แทงไปก่อน
เหมือนผมก็ว่า
ใส่วิ่งริมถนนเกินมั้ย เศษลวดเศษอะไรมันเยอะเนาะ
ใช่
ไอ้เลนริมอ่ะ
แทงผมว่าก็จะไม่อยู่
ไม่อยู่อ่ะ
เพราะว่ามันแทงมาหลายแผลแล้ว
<laughs>
เนี่ยครับมันออกรอบเส้นเลย ของพวกแผลเก่า
ทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหเพียบเลยนี่หว่า ไม่ไหวมากเงี้ย
มีสองอย่างครับถ้าไม่เปลี่ยนก็คอยเติมลมเอาครับเพราะว่าออกแบบนี้มัน
ไม่ไหวนะต้องคอยเติมลมนะต้องไป
ใช่ครับต้องเปลี่ยนอย่างเดียว
อืม กี่รูสี่
อ่ามากกว่านั้นครับ
<laughs> มากกว่าสี่
มันมีฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็
เนี่ยเพราะว่าเราวิ่งวิ่งไหลถนนนะนะ
มันอยู่ อันนี้วิ่งทางไกลด้วยใช่ไหม
ใช่
ก็ ส่วนหนึ่งครับแล้วก็ ที่เราใช้งานด้วยครับ
อืม
เราใช้งานระยะไกล พอดอกยางมันเริ่มหมดพวกนี้มันจะถึงผ้าใบเร็วครับ
อืมอืมสุบ
พวกนี้มันซึมออกตามชั้นผ้าใบมันไม่ได้ว่าโดนอะไรรั่วหรอกครับ
เหรออ๋อ
อันนี้ก็ออก
<laughs> อย่างนี้ป่าไม่ไหวแล้ว โอเคโอเคครับ
ไปมันก็ไม่คุ้มครับ
ขอบ อืมต้องเปลี่ยนอย่างเดียวแล้วอย่างเงี้ย
มันจะออกตามพวกนี่อีก
เกินห้า อือหือเพียบเลย
การแทงที่ว่าเคยแทงมา
เคยแทงมาแล้ว
ออกทุกรูเลย
<laughs> อืม ได้ยางใหม่ไปเลย พันห้าร้อย สบายไป